สวัสดีค่ะวันนี้พามาดูที่นานะคะ เนื้อที่3ไร่3งาน อยู่ในเขตตำบลไผ่ขวางอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ตอนนี้ทิพย์ยืนอยู่หน้าแปลงที่ดินแล้ว หน้าแปลงที่ดินของเราหน้ากว้างโดยประมาณ 85 เมตร และลึกลงไป 75 เมตรนะคะ เป็นลักษณะสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ เนื้อที่ทั้งหมด 3 ไร่ 3 งาน 54 ตารางวา อยู่ในเขตตำบลไผ่ขวางอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี เราขายกันไร่ละ 750,000 บาท ฟรีค่าโอนค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ หน้าแปลงที่ดินเริ่มตั้งแต่มุมซ้ายมือเนี่ยนะคะ ไปจนถึงสุดแนวมีเสาหลักเขตปูนอยู่นะคะ หน้ากว้างโดยประมาณ 85 เมตร และลึกลงไป 75 เมตร เป็นลักษณะสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะทำนาได้3ครั้งนะคะ พื้นที่นี้ ตอนนี้เกษตรกรทำนาอยู่นะคะ ด้านหน้าที่เป็นถนนหินคุกลงมาจากถนนลาดยางในหมู่บ้านถึงหน้าแปลงที่โดยประมาณ 50 เมตรนะคะ ซ้ายมือก็เป็นลำรางน้ำสาธารณะ ซึ่งมาจากคลองใหญ่นะคะ มีความอุดมสมบูรณ์ ไฟฟ้าประปาอยู่ด้านหน้าที่เลยนะคะ เพื่อนบ้านก็มีอยู่หน้าแปลงที่นะคะ ทางด้านหน้าแปลงแล้วก็ด้านข้างของแปลงที่ ห่างจากชุมชนโดยประมาณ 200 เมตรนะคะ ไฟฟ้าประปาพร้อมเราขายกันไร่ละ 750,000 บาท ฟรีค่าโอนค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะสำหรับหน้าแปลงที่ดินนะคะ ซ้ายมือนะคะ จะวิ่งลงมาจากถนนเลี่ยงเมือง 357 โดยประมาณถึงหน้าแปลงที่โดยประมาณ 1 กิโลนะคะ แปลงที่ดินห่างจากลาดยางในหมู่บ้านมาถึงแปลงที่โดยประมาณ 50 เมตรนะคะ เหมาะสำหรับทำคาเฟ่โคกหนองนา อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีตำบลไผ่ขวางนะคะ ซึ่งขวามือของทิพย์นะคะ สามารถวิ่งออกไปเส้นเลี่ยงเมือง 357 ช่วงบ้านคันทศไผ่ขวางได้นะคะ วิ่งเป็นวงแหวนห่างจากวงแหวนเลี่ยงเมืองหรือเส้นทางวงแหวนสุพรรณบุรี ถึงหน้าแปลงที่โดยประมาณ 1 กิโลนะคะ ถึงหน้าแปลงที่ดิน บรรยากาศร่มรื่นนะคะ ไฟฟ้าประปาพร้อมเหมาะสำหรับนายทุนที่จะทำจัดแบ่งล็อกได้นะคะทำโคกหนองนาทำบ้านพักผ่อนได้นะคะ ค่ะ อยากสอบถามรายละเอียดนัดดูที่ 0925816638 ทิปนะคะ แอดไลน์สอบถามรายละเอียดและนัดดูที่ได้นะคะโฉนดพร้อมโอนนะคะ ไม่ติดภาระใดๆทั้งสิ้นนะคะ ค่ะทิปฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์สำหรับช่องรุ่งทิพย์บุญธรรมบ้านและที่ดินนะคะ ขอบพระคุณอย่างยิ่งค่ะ สวัสดีค่ะ